สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับในคลิปนี้ก็จะพามา ดูไม้ธรรมดาต้นหนึ่งนะครับก็คือมะขามเทศ มะขามเทศนะครับแฟนคลับก็บอกว่าทำให้ดูหน่อยนะครับเรียกร้องมานานนะครับผมก็ เพิ่งจะมีโอกาสบางทีมันต้องรอไม้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะรีวิวตั้งแต่ขุดตอขึ้นมารีวิวตั้งแต่เลี้ยงกิ่ง นะฮะแล้วก็จนกระทั่งถึงวันนี้ใช้เวลาประมาณ สองปีแล้วครับที่ขุดขึ้นมาแต่ที่นี้ปัญหาของของไม้ในลักษณะนี้แทบจะทุกต้นนั่นแหละครับถ้าเราดูแลไม่ดีรดน้ำไม่สม่ำเสมอถูกปล่อยปละละเลยเขาจะทิ้งกิ่ง นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าไม้ต้นนี้หลังจากเอาขึ้นมาแล้วเป็นอย่างไรผมจะนำเสนอเป็นลำดับต่อไปครับ มาดูกันครับไม้ต้นนี้นะครับ เป็นไม้ฝึกหัดนะลองดูลองสร้างนะข้อเสียผมบอกเลยนะครับ มะขามเทศนั้นข้อเสียคือ หนามครับหนามมีทุกข้อเลย แล้วก็เป็นไม้ตาสลับนะครับ เมื่อบอกว่าไม้ตาสลับค่อนข้างที่จะสร้างยากสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมผมได้ต่อนะขุดต่อมา แล้วก็มา เลี้ยงไว้ปรากฏว่าเลี้ยงกิ่งหนึ่ง นะครับกิ่งหนึ่งกิ่งสองก่อนนี่กิ่งหนึ่งฝั่งโน้นนะฮะกิ่งสอง แล้วก็ตั้งยอดขึ้นตรงนี้ได้กิ่งสวยอยู่แต่ปรากฏว่าพอเราปล่อยปละละเลยเนี่ยเขาจะทิ้งกิ่ง ทิ้งกิ่งตั้งยอดด้วยก็เลยค่อนข้างที่จะเสียหายอยู่ปรากฏว่าผมได้กิ่งนี้มานะครับ ก็เลยจะใช้กิ่งนี้ตั้งยอดนะครับกิ่งนี้ นะครับแทนก้อมแก้มไปนะกิ่งหนึ่งกิ่งสองก็โอเคได้อยู่ นะครับก็รอให้โตแล้วคัดกิ่งไปด้วยไม้ลักษณะเป็นตอนะขุดซาก ไม้ลักษณะของมะขามเทศนั้นจะเป็นไม้ที่ เนื้อแข็งมากๆเลยครับ นะคือข้อดีของเขาเนื้อแข็ง นะครับเนื้อแก่นมันเนี่ยนะฮะเลื่อยนี่แทบจะไม่ขาดเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบข้อเสียคือหนามครับเราทำเนี่ยต้องระวังนะครับ นะอันนี้ผมคัดกิ่งก่อน กิ่งถ้าเป็นไม้ตาสลับก็สร้างยากอยู่กว่าไม้ตาคู่แน่นอนนะครับ นะฮะผมก็เข้าลวดเป็นระยะไว้ นะครับ ตัวนี้เข้าลวดทาง กิ่ง กิ่งสองนะอันนี้ผมตั้งยอดตัวนี้กลับมา แล้วก็เข้าลวด หน้าหลังไปอย่างเงี้ยครับ นะครับหลังหน้าแล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นหลังหน้าหลังนะครับแต่ตัวนี้ เอ่อเป็นกิ่งหลักไปนะครับ ก็จะเข้าลวดตรงนี้นะครับคู่นี้ก่อนนะครับเพิ่มเติม นะครับเพิ่มเติมจุดนี้ จะใช้ลวดเบอร์สี่เบอร์ห้าเลยนะครับ นะแข็งมากเลยครับ เป็นไม้เนื้อแข็ง อือหือนะครับ เออผมจะเข้า ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ การเข้าลวดนะฮะบางครั้งก็ไม่ต้องตรงตำราเป๊ะๆนะครับไม้กำลังสร้างเข้าไม่สวยหรอก นะครับ เพราะว่าหนามเยอะ <laughs> หนามเยอะครับ <laughs> โอ้โหโดนอีก ปวดแสบปวดเจ็บเลยครับ นะฮะ ผมจะดึงกิ่งนี้ลงนะครับมันไม้โดยธรรมชาติเวลาเจริญเติบโตเขาจะขึ้นกิ่งกระโดงแบบนี้นะครับ ไม้ทั้งนั้นแหละนะฮะเพราะนั้นเราจะดึงลงก็ต้องใช้ลวดแหละครับ บิดดัดโค้งงอลง นะครับใช้ลวดเบอร์สี่เลย สี่ สี่จุดห้าครับถึงจะเอาอยู่ นะครับ นะฮะเดี๋ยวพอเข้าเสร็จเดี๋ยวผมจะได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ถ้าท่านไม่มีไม้นะฮะอยู่ต่างจังหวัดก็เอาพวกนี้แหละครับหาขุดตอ นะฮะหาขุดตอมะขามเทศก็โอเคอยู่นะครับ ที่ผมเลี้ยงมาก็โอเคอยู่ นะครับ อือนะครับเนี่ยฮะก็จะเข้าลวดก่อน ตรงนี้เป็นกิ่งหลัก เราก็สังเกตเอานะครับถ้ากิ่งไหนโตกว่าเพื่อนก่อนเพื่อนก็ต้องเบรกไว้ นะครับ เป็นกิ่งสองนะครับกิ่งหลักของกิ่งสอง ที่ผมกำลังเลี้ยงอยู่นี้นะครับกำลังเข้าลวดอยู่นี้นะครับ โอ้โหหนามครับนี่คือจุดเด่นเลย จริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบหนามเท่าไหร่นะครับ จะมีไม้หลายชนิดผมทิ้งเลยอย่างเช่นหนามพรมฮะหนามพรมเนี่ยโอ้โห นะฮะอีพ่ออีแม่เลยนะฮะ นะครับเมื่อเข้าเสร็จแล้วนะก็ดึงลวดลงมาเลย นะอันนี้เส้นหลักนะครับ อือหือนะครับ อันนี้ก็ดึงกลับมานะครับตรงนี้ก็ดึงหลัง นะครับหน้า เขากิ่งโตแล้วลวดเล็กก็จะเอาไม่อยู่นะครับ อันนี้เป็น กิ่งหลัก นะครับ เราคัดกิ่งแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ หนามครับหนามที่อือฮือนี่คือหนามครับ หนามแหลมแหนมหลามเลยครับ อันนี้ยังไม่ทดนะครับ ก็เลี้ยงเอาขนาดด้วยนะครับ แล้วก็กิ่งนี้เดี๋ยวผมเข้าลวดตรงนี้เสร็จแล้วก็จะให้ จะชี้ให้เห็นนะครับ แต่ละจุด นะฮะรอสักครู่ จะจับคู่กิ่งหนึ่งกับ กิ่งหลักนะครับ ผมเข้าห่างนะครับเข้าลวดผมจะไม่เข้าถี่ เพราะว่าไม่อยากให้เขาอมลวดเร็ว เข้าห่างเว้นระยะไปนะครับ อันนี้เป็นกิ่งหนึ่ง แต่สู้กิ่งสองไม่ได้กิ่งสองโตเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับ นะฮะก็ใช้ความอดทนอย่างนี้แหละจะเป็นไม้อะไรเราก็ลองทำดู นะทดลองใครเขาทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับ บทเรียนที่สำคัญยิ่งคือการลงมือทำด้วยตัวเอง นะฮะถ้าเราสามารถลงมือทำด้วยตัวเองจะเป็นไม้อะไรพอเราทำแล้วเราจะรู้มันจะเกิดทักษะ นะครับท่านก็สามารถที่ทำได้เลยไม้กระโดนไม้อะไรเนี่ยเอามาทำเลยนะครับ เนี่ยครับ นะกิ่งหลักทางนี้ เราก็ต้องดูแลเขาเป็นระยะระยะไปเงี้ยนะฮะ ถ้าเราเผลอ ถ้ากิ่งเขาโตเกินนี้มันมันดัดไม่ไปแล้วนะครับพอดัดไม่ไปก็ต้องทดใหม่นะครับ อย่างเงี้ยฮะ ขึ้นกิ่งหน้ากิ่งหลังคือกิ่งนี้นะครับ หน้าหลังหน้าหลังไปอย่างเงี้ยครับ กิ่งนี้คือกิ่งหลัก นะครับ พอได้ขนาดแล้วก็จะทดอีกรอบหนึ่งครับทดตรงนี้ หน้าหลังก็มาทดดึงมาหน้าคือ ตานี้นะครับ ส่วนตานี้ตา กิ่งหลังนี้ก็ ไม้มันจะโตเป็นกิ่งกระโดงขึ้นอย่างนี้ครับเราก็คอยดึงลงตีแผ่ลงแบบนี้นะครับให้มันเป็นชั้นเป็นการย่อส่วน นะบิดดัดโค้งงอไป นะครับก็ลองดูนะครับสามารถสร้างได้ ครับสร้างงานไปด้วยกัน นะครับผมเองก็ ฝึกหัดคัดกิ่งเข้าลวดเหมือนกันนะฮะกับทุกท่านนั่นแหละมันเป็นงานอดิเรกงานที่เราชอบ นะฮะปลูกต้นไม้ก็นะฮะทำให้เรา มันมัน ทำให้เรามีความสุขนะครับ มันเป็นไม้แห่งความหวัง ครับ โอ้โหหนามครับหนามหนามแหลมแหนมหลามเลยครับ นะฮะ นี่เป็นกิ่งแขนงหลังนะครับ แขนงหลังนะครับ ได้สองกิ่ง นะฮะสองกิ่งครับ สองปีปีละกิ่ง ตั้งยอดยังไม่ได้เลยครับถ้าปกติก็ได้แล้วล่ะฮะแต่ว่ามันทิ้งกิ่งผมก็ปล่อยปละละเลยเขานิดนึงในช่วงหนึ่ง นะฮะที่ย้ายต้นไม้จากร้าน นะครับเราก็ลืมเขาเลย ผลปรากฏว่า ทิ้งกิ่งตั้งยอดนะครับจะขึ้นกิ่งตั้งยอดแล้วไปกิ่งสามหลังครับ ก็เสียดายอยู่ครับ กว่าจะออกมาแต่ละกิ่งนะฮะไม้ตาสลับ จะไม่เหมือนตาคู่นะครับตาคู่จะง่าย นะครับนี่คือข้อข้อก็บอกข้อข้อจำกัดคือข้อเสีย บอกข้อดีแต่มันไม้ที่ทนนะครับ นะฮะเนี่ยเรียบร้อยครับ พอเข้าลวดเสร็จเราก็มามาดัดทิศทางครับทีนี้ดัดทิศทางดัดยังไงก็ไปครับเพราะว่าลวดมัน มันใหญ่มากครับ ลวดเบอร์ห้าเลย นะครับแต่ระวังหนามเท่านั้นเองนะครับ โอเค ได้แล้วครับก็เลี้ยงแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูในรายละเอียดไม้ต้นนี้นะครับผมก็ได้เลี้ยงเข้ามานะครับไปขุดมา ขุดมาก็ตายยากอยู่นะฮะเลี้ยงด้วยดินใบกัมปูผสมมะพร้าวสับให้ร่วนนะครับใส่ปุ๋ยคอก ถ้ามันใบเหลืองแกนๆนะขาดธาตุอาหารนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เก็บหัวเขียงเลยนะฮะใช้เลื่อยตัด กะให้ปล่อยเป็นซากธรรมชาติเหมือนเหมือนตรงนี้เขานะฮะ นะฮะเป็นซากธรรมชาติเห็นไหมครับ ตรงนี้พอซากธรรมชาติมาตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับอันนี้ผมทาซิลิโคนไว้นะครับ นะฮะชอบหน้าเขียง ก็คงจะต้องเก็บเก็บเขียงลงตรงนี้นะครับ ในลำดับต่อไป นะครับแล้วก็สร้างกิ่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับ กิ่งหนึ่งนี้ขึ้นทีหลังครับตอนแรกขึ้นกิ่งนี้ก่อนตั้งใจจะเอานี้ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็หนึ่งไปสองไปแต่ปรากฏว่า ยอดนี้แตกมาก็เลยมาเริ่มหนึ่งใหม่ก็เลยโตโตช้าได้กิ่งน้อยกว่ากิ่งสองนะครับ นะฮะกิ่งหนึ่งก็จะเป็นรายละเอียดทางนี้นะครับมันมันขึ้นหน้า ก่อนก็เอาครับปกติกิ่งหนึ่งต้องขึ้นหลังกิ่งแขนงหลังก่อนแต่กิ่งแขนงหน้าขึ้นก่อนก็เอามีเท่าไหร่ก็เอาเพราะว่า เอ่อเป็นไม้ตาสลับนะครับก็เลยจะสร้างยากนะเนี่ยแขนงหน้าแขนงหลังก็ กิ่งหลักนะครับไป ต่อไปก็ถ้ามีแต่ก็จะทดนะฮะได้ขนาดจะทด นะหน้าหลังก็หน้าตั้งยอดตั้งหลักไปแล้วก็ หลังไปนะครับ จนกว่าจะออกไปสักสามระดับนะครับ นี่กิ่งสองนี่เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นมา ก็ไปหลังนะฮะมีหลังกิ่งหลังมาที่หลังก็เลยเล็กนะฮะหน้า หลังหน้านะครับนี่เป็นกิ่งหลังมานะครับ เวลาเราเรากำหนดกิ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมันจะมีซิกแซกซิกแซกไปอย่างเงี้ยครับ นะครับ มันก็จะสวยในส่วนของกิ่งย่อย ได้มาเราก็จะมาตัดตรงนี้แล้วก็ซ้ายขวาอีกนะฮะ นะฮะตัดไปซ้ายขวาแบบนี้นะฮะให้มันเต็มนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นเนี่ย ตั้งยอดเนี่ยปกติมันจะต้องอยู่จุดนี้เนี่ยเห็นไหมฮะจุดเก่าผมอยู่ตรงนี้ครับ ทิ้งกิ่งก็เลยตัดทิ้งทิ้งกิ่งไปแห้งไปเฉยๆเลยนี่คือข้อเสียนะครับเพราะท่านก็ระมัดระวังปรากฏว่ากิ่งนี้แตกออกมาผมก็เลยจะเลี้ยงกิ่งนี้เป็นกิ่ง กิ่งตั้งยอดนะครับ นะฮะ ออกจากโคนของกิ่งสองก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะต้องเก็บเก็บตรงนี้ออกนะฮะก็สามารถตั้งโคนกลับไปนะครับนี่ก็เป็นการสร้างไม้จากตอธรรมชาตินะครับ นำเสนอให้ท่านเผื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่อยู่ ทางต่างจังหวัดนะสามารถขุดตอมะขามเทศจะเป็นตอใหญ่กว่านี้ยิ่งสวยครับถ้าเป็นตอซากเพราะไม้พวกนี้ทนทานฮะตายยาก นะครับตอแข็งด้วยนะครับสวยงาม